สู่การถ่ายทอดสดครับฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับครับรอบแรกครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับ เอาละครับเกมเริ่มครับที่สนามกีฬาพระราเมศวรครับเปลี่ยนทั้งคู่เลยครับไม่ได้ใช้โอซออิน็อกแล้วก็ณัฐพลครับ เอาครับบอลของสงขลาครับอภิชาติให้มาสามสิบแปดนี่เป็นฤทธิ์วานเอาครับฤทธิ์วานติดเครื่องมาแล้ว ซ้ายมีทำทางอยู่ครับให้มาแล้วจะทำชิงสั้นๆในกรอบเขตโทษฤทธิ์วานหักกลับมาลูกนี้อภิชาติวนอยู่ซ้ายโอ้โหยิงไม่โดนมาแล้วเป็นทางด้านพิรวิทย์ครับว่ายังไม่ผ่านแล้วลูกนี้พบทำทำได้ดีเลยครับอาครับ ฉกบอลกลับมาได้คริสเตียนแซกชินีทางขวาไหลอีกทีหนึ่งพระสินหอยิงสวัสดดวลหนึ่งต่อหนึ่งยิงโอ้โห ติดเซฟณัฐพลมีแสงครับโอ้โหออกมาบล็อกได้เร็วทีเดียว บิสลูนครับออกซ้ายมาเลย อาทิตย์ครับ แล้วควายสันซานลูกนี้อภิชาติให้มาล่วงมาแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วครับเอาครับติดเครื่องมาซ้ายเปิดโค้งมาโอ้โห ยังติดอยู่ที่ธีรพัฒน์แสงวงครับเหยียดขาเอาละครับ เตะมุมครับเปิดโค้งมาลูกนี้จะโฉบไม่ได้แล้วบอลทะลักมามุมเดิมเลยครับอาครับลูกนี้แต่หนีมาสู่เส้นหลังย้อนกลับมาโลกๆโอ้โหยังติดบล็อกแล้วจะย้อนคืนลูกนี้ สงขลายังมาต่อแล้วโยกมาอีกทีหนึ่งกมลชัยทุบทิ้งไปก่อนครับบอลโรยๆหน้ากรอบเขตโทษยังไม่ไปไหนพบทามเก็บได้และจะไปตรงนี้ยังดักไว้ได้ครับเอา เจ้าบ้านลพบุรีซิตี้แล้วเปิดเข้ามาของสงขลา ลูกนี้เจอดักไว้ก่อนบอสองบิสลูนยกอีกทีหนึ่งแล้วลงโล่งเลยยิงแล้วโอ้โห โอ้ตรงนั้นมากันสามคนครับยิงบิดออกไปเฉยเลย โอ้เป็นอภิชาติเอียศรีชายครับเนี่ยครับ บอล หนุนเข้ามาของบิดลูนครับยกมาเนี่ยครับไม่มีธงล้ำหน้าสกัดไม่ดีแล้วครับ โอ้แล้วตรงนั้นครับโอ้โหขวายิงหลุดกรอบไปเฉยเลยครับแม่ ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็ต้องชมกมลชัยด้วยครับที่ออกมากดดันตรงนี้ครับทำให้ อ่าครับแล้วตรงนี้ลพบุรีตัดได้ดูความเร็วของคริสเตียนแซกชินี่ครับ ครับควบมาแล้วลูกนี้เอาชนะมาได้แล้วขวาทำทางเปิดย้อนมาเอาแล้วไปกาจังหวะพลาดดูขวาของโมชิตวันนาก็ยังติดบล็อกอยู่แล้วบอลสุดท้ายหรือเข้าคืนนัทพลละครับโอ้โห เอาแล้วพระสินครับโอไป อาทิตย์เปิดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับแล้วจะเป็นโอกาสของลพบุรีดูยกลูกนี้ให้กับลูคัสโมราเอสไม่มีธงแล้วครับเอาครับลูกนี้ดวลกันกับอาทิตย์ลูคัสเจอทำลายจังหวะก่อนโอ้โหแล้วจะไปต่อลูกนี้ไปลื่นซะก่อนครับโอ้แล้วก็ไปทำฟาวอาทิตย์ซะเองล่ะ เลือกให้ลูคัสแล้วเปลี่ยนเข้าตรงกลางเติมมาของพีรวิทย์ได้ยิงบอลตกพื้นโอ้โห หลบมาของฤทธิ์วาแล้วให้ต่อมาอภิชาติเอียดศรีชัยสายมีพรเทพโอ้โหแล้วบอลติดน้ำอีกแล้วกระดกมาใหม่ครับอภิชาติลูกนี้เจอสไลด์ก็ฟานี่ครับ ธีรพงษ์ยังดีขวาเปิดไม่ขึ้นเอาแต่ว่ามีตัวโฉบครับเข้ามาในกรอบแล้วครับพีรวิทย์อรุรัตน์ขวาลูกนี้ย้อนกลับมาธีรพงษ์เปิดทีเดียวเลยแล้วโอ้โหไม่ถึงหน้ากรอบเขตโทษพบทำยิงอีกทีก็ยังติดบล็อกดาบสามลูกนี้โอ้โหหลุดออกไปไกลเลยครับทางด้านของหัตถในสนามครับยืนอยู่สองคนครับ ทางด้านผู้เล่นลพบุรีเอาแต่ว่า ไม่ได้เปลี่ยนครับโอ้สองคนที่ยืนมีกฤษผู้ชนะไม่ได้ครับต้องตัดสินกันต่อครับด้วยการ
การแข่งขัน
ดูจุดโทษครับ
ช้าง เอฟ เอ ครับ
โอ้โหสักครู่นี้
สองพันยี่
จากการดวลจุดโทษตรงนี้ครับอ่าครับดูซ้ายโอ้โห ไปถูกทางแล้วครับดวลกับณัฐพลมีแสงครับ ครับลูคัสวิ่งมายิงโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับยังดีที่ว่าเข้าประตูมาครับอิรฟาน ลูกดีโอ้โหหลอกกมลชัยได้ครับนิ่มๆเลยครับถอยมาแล้วครับธีรพัฒน์แสงวงวิ่งมายิงโอ้โหก็หลอกได้เหมือนกันแล้วครับเลือกไปขวามือของตัวเองครับ อาดามวิ่งมายิงโอ้โห ไปถูกทางอีกแล้วครับทางด้านของกมลชัย หัตถพานวิ่งมายิงโอ้โห บอลติดน้ำครับแล้วไปเข้ามือณัฐพลครับโอ้โห ครับฤทธิ์วาเลืองช่วยวิ่งมายิงโอ้โหก็เซฟเหมือนกันแหละครับแม่กมลชัยโอ้โหยัง ดวลกับณัฐพล พีรวิทย์ลูกนี้ยิงโอ้โห มันผ่านมือณัฐพลขันพิสิทธิ์ลูกนี้วิ่งมาโอ้โหไปคนละทางกับกมลชัยเอาละดวลกับณัฐพล ธีรพงศ์วิ่งมายิงโอ้โหหลุดข้ามคานโอ้แบบนี้ครับ Songkhla FC ผ่านเข้ารอบต่อไปเลยครับโอ้โหเดินทางมาไกลและคว้าชัยชนะได้ครับ โอ้โหเป็น Songkhla FC ครับเอาชนะไปได้ในการดวลจุดโทษครับสี่ประตูต่อสามครับหลังจากเสมอกันในเวลาศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอ้นี้เซฟกันไปคนละเซฟครับทางด้านของณัฐพลกับกมลชัยครับ
การแข่งขันครับเป็นทางด้าน
เนี่ยครับ